รหัสคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองเหมือนกันเลย
รหัสสองสองสองไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวคุณเชิญแป๊บหนึ่งทีมหกเหมือนเดิมแล้วกัน
หรือจะเปลี่ยนเป็นทีมพี่บ้างทีมเจ็ด
อืม เชิญเฟย์มาด้วยเลยเชิญเออคุณเชิญเฟย์นานะได้อยู่หมดอยู่แล้วนี่นะ
เจ็ดแล้วลองทีมเจ็ดไหม
อ่ะเจ็ดอ่ะ
นาน่าเข้าห้อง
นาน่าอยู่มาแล้ว
โอเค
คุณเชิญเฟย์แล้วนี่นะ
มาไง พี่ว่า
โตดถ้าสลัดสิทธิ์อีกทีมหนึ่งนี่ฮาเลยนะ
คุย
เนี่ยไม่เข้ามาอีกสักอีกทีมเนี่ย เออไม่เข้ามาเลยอ่ะ ถ้าสลัดสิทธิ์อีกทีมนะนี่แบบ โอ้คือแบบเฮ้ยไอ้แรงแดงก็โหดเกินไป <laughs> อ๋อเข้ามาแล้วเอ๊ะอ้าวย้ายที่ คือมันล้างล้างมันจะฆ่าหมดทุกคนเลยอ่ะ ไม่โอเค
เออเขาส่งงานนั้นไปให้ครูหวานแล้วอะไองานภาพอะ
ตอนนี้มีแค่ยี่สิบคนเนี่ย
เขาต้องภาพเป็นอีจิ้งจอกด้วย นี่แหละ แล้วปกติอะมันก็ทำ
โอ้
เลย
ทำเสียงขรึมไปเลย
เขาเคยทำเสียงแม่มด ฮะเสียงไก่ หมาป่าใช่ไหมเขาก็ทำเสียงให้มันเล็กอะแบบตัวร้ายที่มันเสียงเล็กอะแบบเจ้าเล่ห์อะ
<laughs> เข้ามายี่สิบสองแล้วอ๋อโอเคไม่มีสาม เรามีความเครื่องตรวจจับมาแล้วนะ
พูดถึงแต่มันจะมีแต่แรงม้วนจริงๆนะ
คือแบบพอมีแข่ง Free Fire ก็โหลดมาเลย เอ๊ะ เดี๋ยวมีคนได diamond คนหนึ่งนี่
ใจคนนึงแต่ที่เหลือ
<laughs> เหลือบอสหมด เออ เราทำเหมือนรอบเมื่อกี้ไม่ได้คุณว่าได้ที่หนึ่งกับที่สองก็ไม่ค่อยแตกต่างกัน ใช่แต่แต่คือคุณว่าเราได้ที่สองเอาไว้ก่อนปลอดภัย
ชื่อ
ไหนอ่ะคุณยังไม่เห็นเลย ไหนอ่ะ คุณไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เอามาเป็นพันธมิตรกันไหม ไม่ไม่ไม่คือเราต้องฆ่าแรงแดงให้ได้ก่อนไง
แบบลุมยำแรงแดงเลยอ่ะ
ใช่แต่ ชนะแหละ ไม่ได้นะ
ถ้าโดนสเต็ปโรเข้าไปทั้งทีมนะ <laughs>
ออกจากที่ไปคุยกับมิ้นก่อน อือเอาเถอะให้มันให้มิ้นท์น่ะยิงยิงไปเถอะ
คือเจอคนแล้วกดยิงให้หมด
ว่าถึงจะยิงไม่โดนก็ไม่เป็นไรก็ทำให้พวกนั้นหวั่นไหวได้ตั้งไอวอลมั่วๆ
ฮะ ทีมมาริโอไม่มีคน มีทีมหนึ่งแค่สองคนเองอะ
ต้องหาแผนการ
อืม อย่าบอกนะว่ามีคนสละสิทธิ์ในทีมสองคนนะทีมมาริโออ่ะเหลือสองคน
ฮะ
<laughs> ไม่ได้นะ
ได้ยินเสียงของคุณ ได้ยินโอเค
เย้แล้วคุณก็นั่งตรงนี้แหละ เซเว่น
ดินเนอร์
ดินเนอร์เดทนี่ ไลนิ่ง เอิงซิน เอิงซิน ว้าว นั่น กองไฟคุณมีแค่ครึ่งหนึ่งของแพมุก ที่เรียกไอ้ดอกคุณมีครึ่งหนึ่งแต่แผนที่สมบัตินี่คือคูณสองเลยแพมุกเยอะกว่า
ไม่รู้
โอ้ครบละครบละ Let's go Let's fucking go
เฟ เฟ
ถ้าไม่ตื่นนะ
ตื่น
เงียบ
เงียบอ่ะ พูดคนเดียว
มีเสียงอืออแล้ว ไปเลยไหม เจ้าของห้องยังไม่สร้างสงสัยเขาเจ้าของห้องไปสร้างไปเข้าห้องน้ำรอ เดี๋ยวรอครูอ่ะเพราะครูบอกครูจะโหลดมา แต่ผมว่ากว่าจะได้ดูก็คงรอบหน้า มาครบแล้วนะ
เพราะว่ามันมาจริงแล้วแต่แค่กดเริ่ม
รอครูมาหรือเปล่าอ่ะ เพราะครูบอกครูจะดาวน์โหลดมาดู
ไร
แต่กว่าจะดาวน์โหลดเสร็จ <laughs> คุณต้องรอดูรอบหน้า
แล้วเดี๋ยว
อืม หยิบแว่นตาและจับมือถือให้มั่นแล้วไป
และใช้
แล้ว <laughs> เพียงคุณใส่โค้ดพิเศษลงไปคุณจะได้รับส่วนลด
ใช้
เดี๋ยวต้องมีสปอนเซอร์เข้าแล้วแหละ
เอ็นแอล
เงียบเลย เรามาอ่านชื่อเล่นกันดีไหมเนี่ย อืม เอาคุณกดเป็นผู้เข้าชมไม่ได้ฮะ แค่จะกดเล่นๆเฉยๆแต่ไม่ได้เข้า
ไม่
<laughs> แล้วถ้าคุณเป็นผู้เข้าชมจริงอะ <laughs> ขาดกองกำลังแต่ก็จะมีดวงตาเอาไว้ดู
ใช่โอ้ย
แบบพอพอเขาจะบอกคือถ้าเขาพิมพ์บอกว่าจะเริ่มนะสามสองหนึ่งคุณรีบเปลี่ยนผู้ชมแล้วแบบ <laughs> แต่ว่ามันก็อาจจะลำบากเพราะบางทีมีมุกคนเดียวอาจจะฆ่ายากไง <laughs> ส่ง ส่งสายรับเชน เงียบเลย นี่คือนอนกันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เก็บกำลัง เออ มีจำกัดกระสุนไหม เออ จำกัด โอเค ก็คงแบบมาตรฐานนั่นแหละเนาะ โอ้โห เขาคงไม่เก่งขนาดนั้น คือคนใส่คงคิดว่ารหัสคือหนึ่งถึงแปด คุณเดาอย่างนั้นนะ คุณเดาทุกคนคิดว่ารหัสแบบนั้น ขนาดรหัสเน็ต ไวไฟ ยังเป็นรหัสนี้เลย ไม่รู้ทำไมอ่ะ
อืม
อืม คือมันเป็นระบบเซตเริ่มต้นเลย เพราะมันง่าย มันถูก <laughs> ทำไมยังไม่เริ่มสักทีอ่ะ อ้าวพูด
แล้ว
พูดปุ๊บมาปั๊บเลย เพราะมันง่ายแล้วมันถูกยังไงล่ะ
มันถึง
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ราคาถูก อยากปา
เราไม่เปลี่ยน
อ่ะ ไม่ เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยน มีคนที่ต่างใส่ได้ลืมพูด
ฮะ
อ้าว
นาน่า กลับมาแล้วแต่ว่าปองยังไม่เห็นนาน่า
ไปด้วยกันเลยเซม ไม่ เหลือแค่นี้ โอ้ ไม่อะไรยังมีรอบหน้า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็แล้วแต่คุณว่าที่ที่ดีที่สุดคือ
ไม่
ไอ้ไงที่คุณไปดูมา
แต่มันอยู่ใกล้วงฟาง
ก็เอาสภาปะ ก็ไปสภา
ก็ ไม่เป็นไรหรอก
สภาไหม
ไปสภาแต่อาจจะมีคนมาก็ได้นะถ้าหลุด
เดี๋ยวรอให้ใกล้ๆ รอบนี้เราเสียกำลังพลไปหนึ่งนาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวดูก่อนมีใครตามไหม ข้างหลังเรามีหนึ่งทีม
อืม
เอ้ยหรือหน้าเอ้ยหรือนาน่าหลุดไปเป็นคนดูอะป้อง
จะได้ไหม
นาน่าหลุดเป็นคนดูหรือเปล่า อืม
คุณมองไม่เห็นคนด้านหลังนะไม่น่ามา
ก็ไม่มีแต่ด้านหลังเราอะมันโดดตรง
ไม่มาสภาเนาะ อ๋อ
หาดแถวหาดอะปอง
อ๋อแถวห้า
พี่เล่นสี่สี่ใช่พี่
สี่สี่ จะบอกคุณไม่ค่อยได้โดดแมปทะเลทรายเลย คือมีแค่มาก่อนแข่งกับคุณมาทัวร์
ใช่ส่วน
รอบนี้ไม่ได้
พี่เล่นแค่สี่สี่ก็เลย
ถ้าคุณกดกระกระโดดจังเลย แต่จริงๆนะคุณเรามาแค่ฟาร์ม <laughs> ก็รู้ว่าควรฟาร์มนี้ให้เร็ว
แล้วก็ตอนสอง
ยังไงเราก็ได้ที่สอง
อืมแค่แรงโซนปล่อยหัวแรงแดงไปเลย
อืมเพราะว่าที่หนึ่งกับที่สองไม่ค่อยแตกต่างแตกต่างที่คะแนนเฉย
แค่จำนวนคิวแค่นั้น
ๆใช่พอสุดท้ายผลสรุปเราก็น่าได้ที่สองอ่ะ
เพราะว่าเราก็คิวได้บ้าง
อืมคือรอบหนึ่งเราได้แค่คิวคิวหนึ่งก็โอเคแล้วอ่ะ
เฟยเงียบเลยเฟย
ไอ้บอเยอะจังเลย มีกระเป๋าสอง เออซื้อกระเป๋าดีกว่า
ทนอีกหน่อยเฟย เดี๋ยวเลยแค่ตาเดียวแล้วก็จบแล้ว เดี๋ยวทุกอย่างก็ จบ
เราจะต้องเอาถ้วยรางวัลกลับมาให้ได้
เอาเอา เป้าหมาย มาก็จะมา
ซื้อของ
โอเคค่ะ เอาเฟยให้เขาเหรอให้เขาทำไม
อ้าว <laughs> บังเอิญ
นี่ยังไม่ได้เข้าไปฟาร์มในสภาเลย
คุณเข้าไปฟาร์มแล้วอย่าเข้าไปเลย
รอบนอกด้วย
ยังไม่มี เดี๋ยวคุณมองดูจากด้านบนฮะ
เออเฟยตรงนี้มีกระเป๋าสองนะมาเอาได้ เอามา นี่มีกระเป๋าสองมาเอา
เดี๋ยวคุณดูให้ว่ามีใครวิ่งมาไหม ไม่มีอ่ะ
หมา หมาตัวเอง
โอ้ยมีคนตายไปสองแล้วนี่
เฟยจะบอกว่ามันไม่ใช่หมา มันคือ หมาป่า
<laughs>
วัดตัวจอ
ของคุณนะมาดูปรมาจารย์คุณซะก่อน
มันเป็นเสือ
เสือสมิง เสือขาว
เอาไว้นะฟองพี่เดี๋ยว
วงบีบที่โล่งอีกแล้วอ่ะ
เหมือนเหมือนพวกมัน
โหนสลิงไปไหม
มันแฮกแน่ๆเลยปอมันแฮกแบบแน่ๆ ทุกอย่างเป็น
มันเป็นความผิดของแหลงแดง
แล้วก่อสามมีบนนี้นะ
<laughs> จะบอกเกาะสามคุณได้เอง โหนสลิงไปไหม
ไปโหสลิงไปเลย
อ่าเดี๋ยวรอก่อนตามมา
ตามมา
ลงไปยังไงจะลงไปยังไง
โดดเลยเสียเลือดไม่เป็นไร
ไม่มีอยากสูบ ทางนี้
คุณมี นั่นก็ใช้กองไฟเองยังไม่มา
โอเคโอเคโอเคไม่เอาทางนี้
โอเค
ตามมา
เราอ้อมไปทางนี้แล้วกัน
อะ
อ่ะ
คุณรออยู่ที่สลิงเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะไปเลยไปเลย
ตามมา
อ่ะแต่ก็ไม่มีใคร ใครไปก่อน
อุ้ยเพลงคุ้นๆอืมไปเลยไปเลยไปเลยถึงจะดี
คุณไปก่อนนะ คนยังไม่ตายเพิ่มไง อ่ะหัวใจ
เครื่องดวง
ที่มันขาดหายไป นี่อะไรต่อนะ
อีกครึ่ง
ใจที่หามานาน <laughs>
ให้เฟยร้องดีกว่าเราร้องมันห่วยแต่
สุนทรีไงสุนทรี
สุนทรี
แข่งรอบที่สองอยู่
นี่แม่จะโผล่มาทำไมเนี่ยฮะเพลงอะไรเฟยยาสุกก็ไม่มีตรงโรงเรียน
เดี๋ยว
โอ้มีกอสามไหมเอาเอา
คุณมีแล้วคุณมีแล้ว อุ้ยดีแล้วคุณไม่ซื้อเกาะ
เอาล่ะ
ไม่สิ เอาตะกบแม่ทมุ กับว่า เล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปหาที่แคมป์ห้องพาเฟยมาเฟยเฟย
ร้อยเดียว อุ้ย มีปืนยิงของ เสือ
อยากว่า
ตามมา อยู่รวมกันไว้
รอรอวงหน้าอืม
ถ้าเราวิ่งไปตรงนี้มันก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วโผล่
แต่คุณว่าอันตรายแฮะ
แต่พี่ว่ามันอยู่ตรงนี้แน่
คุณว่าเราวิ่งทางวงฟ้าดีกว่าเพราะว่าคุณเชื่อว่าไอ้พวกแก๊งฮอลลีกับไปวงฟ้าแน่แล้วมันก็น่ะ
มันไปวงฟ้าแล้วมันวิ่งอาจจะวิ่งมาอย่างนี้
ใช่มันไม่น่าจะอยู่วงฟ้าแล้ว
หรืออาจวิ่งมาอย่างนี้
ถ้ามันวิ่งมาคุณว่าเราเจอมันแล้ว
เอาเฟยเข้าผิดละ
ที่หลัง <laughs> หลังนี่
ผิดหลัง
ไปคานเลย Hello เข้าผิดหลัง
เดี๋ยวนะอันนี้ให้อันนี้อันนี้ เดี๋ยวก็
อืม
ใช้หมอนงั้นเราก็จะไปแค่นี้ที่ประมาณนี้
อือฮึ
เราก็ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ เออได้อยู่เออ
อืมไข่มุกนำมาเลย
ไม่ก็ลองเอ๊ะก็ก้ม เออ นะแล้วก็ดูด้วยว่า ลงไป
นำไปเลย นำไปเลยครับท่านผู้การไปเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่
ฮะ
ก็ก็เออเบอร์สามหลุด สวัสดีครับ เอ๊ะ Bubble Blossom ก่อนสิแล้วก็ Buttercup รวมเป็นสามห้าร้อย power ครับกู
กองอย่างที่เสีย เดี๋ยว
ผมมี คุณขอ
แล้วก็
แล้วคุณเอาแค่นี้พอที่เหลือมาเก็บเถอะเอาปืนฮิวไหมครับมุก ปืนฮิวเก็บไปไหมหรือเฟเก็บ
ที่เก็บ ไอ้จำปีเอาไปเลยอ่ะ
เก็บปืนฮิวด้วยนะอ้าว คุณจะเก็บแล้วคุณเอาสลิงอะไรช่างเถอะ อืมเอา ไม่ตาย ยิงแล้วฮิว ใช่
อย่างนี้
อยู่กับเรานะ เหลือสิบสี่คนนี้ก็
แต่รู้แล้วไงว่าแรงแดงที่เก็บ
นะ เราก็ต้องระวังทีมอื่นนิดนึง ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่สี่ทีม
ตรงนี้ก็
น่าจะได้อยู่แหละ
เฟซนี่มัน ฟองเฝ้าฟอง
โอเค เป้าแล้วเนี่ย
อ่าอันนี้แล้วเวลาเห็นเขาเลือดลดหรือว่าคนยิงอ่ะยิงใส่เขาทันทีเลยนะ ใช่เห็นรูปบวกปะนั่นแหละยิงเขาเลย ฮะ
มันจะวิ่งทีละเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออต้องให้เปอร์เซ็นต์ลดลง
ดาว
คน
ไอ้นี่ไว้อยู่ไปไปไปเฝ้าฝั่งนู้นไปเฝ้าฝั่งนู้น อ่าฮะนั่นแหละโอเค
โดนมา
อ่า
เอาหายพอดี
อ่าเอาไงดีอะ
เออ วิ่งคุณว่าวิ่งวิ่งไปทางด้านซ้ายดีไหม เพราะว่าถ้าวิ่งขวาคุณว่าคนเขาน่าจะวิ่งทางนั้นเยอะ ใช่ทาง
ไม่แถวนี้ คงไม่น่าใช่เนาะ
เออ อยากซื้อของอีกรอบอะ
แล้วเราก็วิ่งกลับไปที่เดิมเนี่ยนะ
ไม่เชิงหรอกเพราะตอนแรกเราวิ่งขึ้นอันนี้เราวิ่งวิ่งขึ้น
อ่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม
มีคนเมื่อกี้
เอ้ยกำลัง
ระวังตัวด้วย
ตื่นตัวเข้าไว้
อยู่
เอออยู่อยู่นี่ก่อนแต่เรา ต้องเข้าวงก่อนเข้าวงเราอยู่ด้านล่างเนาะไม่ต้องขึ้น
ลง เอาลงไป
อืม ตามมา
ตามมา
หมวก
มีคนยิงกัน หลบก่อนอย่ายิงนะเฟยเมื่อกี้เฟยยิงปะหรืออะไร มันยิงอยู่
เก็บเสียงอะ
เก็บเสียงเฟยหลบไว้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  เดี๋ยวพี่ดูให้ ลองนะลอง
คนด้านล่างไม่น่าใช่ แต่เราโดนวงบีบ
อ่ะล้อเข่าลงมาเลย
เฟสทันเหรอ
ค่อยๆย่องนะค่อยๆย่องย่อง เราเลือกผิดบอกแล้ว
โอ้ ก็ขับรถรู้ตำแหน่ง
ทำไมดีลอมไปก่อนเนาะ
อืม ตอนนี้คุณติดรถ เยอะ
อย่าเพิ่ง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 รอดู
ใช่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
วิ่งไหนคอนเทนเนอร์ก่อนไหมตรงบ้านด้านหน้า
อ่าดูก่อน
เนี่ยทีมมันหมดเลยสี่คนน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวที่สองอีกแล้วพะมุก
ไอ้ฟองข้างหน้าฟองระวัง ฟอง
เดี๋ยว มัน โอะ
นึง
เออ กำลังวิ่งลงมาเห็นมาคนเดียว ด้านหลังผมหลังหินมันมาแล้ว ยิงได้เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ไหน
ด้านหน้ามันก็เลยน่าจะกำลังมา นี่ไงมาละ เออ เนี่ยเจ้าฆ่าฉันเจ้าผิดแล้วเพราะข้ารู้ตำแหน่งที่เจ้ามา มีคนหนึ่งกำลังมา มันอยู่จาก
อยู่ตรงไหน
มันอยู่จากสีเหลือง คุณไม่รู้มันจะวิ่งมาฝั่งไหนอะ มันอาจจะปาระเบิดมาก่อนนี่แหละ ตั้งไอ้วอลให้มันระเบิดมันสะท้อนลงมาก็ได้นะ
เหลือสองคนอ่ะ
นั่นไงระเบิด
ใช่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 แป๊บนึง
วงบีบแล้ว ยังไงมันก็ต้องโดด เอาให้ได้พะมุก
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ระวังตรงนี้โดนยิงนะ โดน นี่ โดดลงมาได้ เรา เราได้สองคิวอ่ะ แคปด้วยนะ เออ